สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเพื่อนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวยก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ คลิปนี้จะปล่อยสูตรรายวันของงวดวันพุธนะคะ เป็นพุธที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนา บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะคุณผู้ชมพอได้แก่นะคะสี่เก้าตัวนี้ไปออกเลขสองตัวเนาะคุณผู้ชมสองตัวหกตัวเนาะคะ เลขชุดสี่ตัวเน้นให้หนึ่งเจ็ด เลขกระโดดขึ้นเป็นสองเจ็ดนะคะ เป็นที่น่าเสียดายคักนะคุณผู้ชม ผู้ใดได้เอาไปเสี่ยงโชคเทิงชุดหกตัวแล้วก็เทิงชุดสี่ตัวก็คงจะได้โชคได้หมานคือเก่านะคะสำหรับ รัฐบาลลาวนำชมสำหรับเลขฮานอยงวดที่ผ่านมา มาแต่สายวิ่งสายแล่นนะคะงวดนี้ลุ้นต่อเลยว่าจะแตกรั่วเทิงน้อยเทิงลาวบ่นะคะสำหรับ งวดนี้จะคัดชุดเต็มให้ได้พิจารณาเทิงสอง สูตรคือเก่านำชม งวดนี้เป็นของงวดวันพุธที่ยี่สิบห้ากันยา ชุดมัดรวมลาวฮานอยงวดนี้ เลขวิ่งเลขแลนจัดให้สองตัวคือเก่านะคะ เลขวิ่งงวดนี้มีหก กับห้านะคะคุณผู้ชม จัดชุดเต็มให้งวดนี้ มีห้าหนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้าหก ห้า เก้า แล้วก็ หกเก้า ผู้ใดมักเลขหกก็จัดได้เลยนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เก้า สี่ แล้วก็ แปดหก จัดให้สิบชุดสิบหางคือเก่านะคะเลขสามตัวจัดให้ มี เก้าหก ห้า ศูนย์หก ห้าแล้วก็ หนึ่งหก สี่ นี่คือชุดเต็มสูตรมัดรวมลาวฮานอยน้ำส้ม มีห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เก้าสี่แล้วก็แปดหกเนาะค่ะ เลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือเก้าหกห้า ศูนย์หกห้าแล้วก็หนึ่งหกสี่น้ำชม เน้นหนักให้ห้าชุดห้าหางคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เน้นให้มีห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหก หกสี่ แล้วก็หกศูนย์เนาะค่ะนี่คือชุดเต็มสูตรมัดรวมลาวฮานอยนำชม จัดเล่นได้เลยนะคะตั้งแต่น้อย พิเศษไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยนะคะ ต่อไปจะ จัดสูตร ฮานอยนำชมฮานอยมัดรวมนะคะ เล่นได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอดน้อย วี ไอ พี เลยนำชม งวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้สองตัวคือเก่า วิ่งคือ สี่กับห้านะคะ เลขวิ่งนี่ บ่มีผาดเลยนำชมโดนๆอีหลีนะคะจะ หลุดนำชมสำหรับสายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังนะคะเลขจับคู่ เดินดีคือกันนะคะโดนๆจะหลุดนะคะงวดนี้เลข จัดให้มีเจ็ดห้า สี่ห้า สี่หก สามห้า เจ็ดสาม ห้าหก ห้าเก้า สามสี่ แปดสี่ แล้วก็เก้าสี่นะคะ นี่คือชุดเต็มสูตร ฮานอยนำชมจัดให้สิบชุดสิบหางคือเก่าเลขสามตัวจัดให้ มี เจ็ด สามสี่ เก้าสามห้า แล้วก็ศูนย์ สี่หก นี่คือชุดเต็มเลยนำชม สูตร มัดรวมฮานอยนำชมมือนี้คัดให้เน้นให้ หาชุดหาหางคือเก่า เน้นฟันไปที่สี่ห้า เจ็ดห้า สี่หก ห้าหก แล้วก็ สามห้าเนาะค่ะ นี่คือเน้นหนักไปที่ ฮานอยนำชม มักชอบพิจารณาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ จัดให้มีเจ็ดห้า สี่ห้า สี่หก สามห้า เก้าสี่ เจ็ดสาม ห้าหก ห้าเก้า สามสี่แล้วก็แปดสี่นะคะ เน้นหนักแค่หาชุดมีเจ็ดห้า สี่ห้า สี่หก สามห้าแล้วก็ห้าหกเน้นๆนะคะเลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือเก่ามีเจ็ดสามสี่ เก้าสามห้าแล้วก็ศูนย์สี่หกนะคะมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้ถึงสองสูตรเลยท่านผู้ชมถึงสูตร ฮานอยนะคะ มัดรวมแล้วก็สูตรลาวพัฒนาฮานอยนะคะเล่นได้ตั้งแต่น้อยพิเศษไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยท่านผู้ชมเน้นหนักไปที่ลาวพัฒนานะคะ วันนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังกะพิจารณาเอานะคะแนวทางก็คือแนวทางเพื่อจะแม่นเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกน้องชม คลิปนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมันในหิ้งปังๆกันสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ